สวัสดีครับพี่น้อง มื่อนี้พาเข้าครัวพี่น้อง หยุดเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง มื่อนี้พามาพี่น้องพามาเอาบุญร่วมบุญนะพี่น้องเนาะแม่ครัวกำลังทำ วันนี้ก็ บุญกฐินของหมู่บ้านพี่น้อง นี่มาทำข้าวต้มมัด ข้าวต้มกล้วยพี่น้องแม่ครัวกำลังนั่ง ขูดมะพร้าวเลยครับทักทายพี่น้องหน่อยแน่
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้หยุดเกี่ยวข้าวก่อนค่ะ เสียห่อข้าวต้มเอาบุญกฐินหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะข้าวต้มผัด เฮ็ดข้าวต้มผัดข้าวมาที่นี่ พักเกี่ยวข้าวจักมื้อก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อยหลาย เด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกันค่ะห่อข้าวต้มซอยกัน เฮ็ดข้าวต้มผัดค่ะพี่น้องมื้อนี้ ขูดมะพร้าวก่อนเนาะค่ะ ปวดโดนแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยคัก เปิดหม้อเขานี่
พี่น้อง วัตถุดิบพี่น้องอันนี้เขานี่
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยบักพร้าวหาหน่วยนางขูดแต่เช้า
นี่ พี่น้อง อันนี้ เขาพี่น้อง ข้าวเหนียวดำ พี่น้อง เด้อพี่น้องมาเอาบุญร่วมบุญนำกัน ต้องขูดมะพร้าวก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง
บักพร้าวหาหน่วยนางขูดแต่เช้าคนเดียว ปวดหลังแล้ว ขูดบักพร้าวเราก็สิคั่นกะทินะคะเราเข้าไปมุ่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งก็เบิ่งน้ำกันพี่น้องขูดขูดบักพร้าวก็
เหนียวมุ่น
มุ่นเขาค่ะใส่เกลือเนาะค่ะ ใส่เกลือจักหน่อย พริกเหลืองเขาก็ใส่อันนั้นเลยเด้อพี่น้อง ใส่ถั่วเหลืองน้ำค่ะ ใส่ถั่วเหลืองด้วย ใส่บักพร้าวพร้อมพี่น้อง ใส่ทุกแนวมีหยังก็ใส่ <laughs> ไปเตยห้องของไตตอนนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำของมะพร้าวเข้าไปเพิ่มความหอมเนาะค่ะ หลายอย่างหลายแนว นี่จะเป็นหัวกะทิ ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ มันมัน ตามด้วยหางกะทิอีก สองหมอใหญ่นะพี่น้องเนาะ น้ำตาลความหวานตามชอบเลยเนาะค่ะ นี่บ่เด่นหวานปานใดเนาะ บ่มักหวานปานใดเนาะพี่น้องกล้วยก็สิหวาน คนเข้ากันนะคะ แล้วก็เอาข้าวไปมูนข้าวเหนียวไหม้ดิค่ะนี่ เฮ็ดข้าวเหนียวไหม้วันนี้หอมๆเลย อันนี้แจนเอาข้าวไปนึ่งก่อนเนาะค่ะบ่ได้อันต้องเอาไปคั่วที่หลัง
ไม่หมึกอืม
ข้าวเหนียวดำก็ทำเหมือนกัน รับประกันความแซ่บพี่น้อง มะพร้าวลงไป หมูจักหน่อย <laughs> ใส่เกลือค่ะ เกลือยังเป็นก้อนอยู่ ตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลความหวานตามชอบเลยนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปเลย หางกะทิ เป็นมันเลยนะคะ หอมพี่น้อง ดื่มน้ำมะพร้าว ใส่น้ำมะพร้าวเข้าไปขึ้น เดี๋ยวค่อยซิม
อ่าเตรียมไปมูนพี่น้อง
น้ำเตาถ่านหอมๆ สักพักเข้ากับแล้วพี่น้องนี่ฮ้อนแล้วเรื่องมันแข็งแล้วพี่น้อง เข้ากับ พี่น้องเนาะ คนเรื่อยๆพี่น้องค่ะบ่คนมันก็สิไหม้ก้นเนาะมันสิติดก้นไหม้ก้นเราต้องคนบ่อยๆ มันดูๆพี่น้องมีข้าวเหนียวดำเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องมาห่อน้ำกันค่ะนี่ใส่กล้วยไข่ห่อเนาะพี่น้องเนาะ
บุ๊บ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 ไปนี่เลย
นี่ก็ปอกไว้แล้วพี่น้องนี่หั่นเป็นชิ้นตามข้ามตามชอบเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดตามชอบเลยนี่ข้าวเหนียวที่เฮามูนไว้ค่ะ เม็ดสวยพี่น้องเม็ดสวยหอมไม่มีเละอันนี้ก็ เป็นข้าวนี่เป็นข้าวเหนียวดำเนาะค่ะนี่ พี่น้องเดี๋ยวมาห่อน้ำกันเลยเนาะค่ะ โอ้ยหมอสองหมอบอกไงเลยพี่น้องห่อหลาย
เออมัน
<laughs> มาค่ะมาค่ะมาที่นี่
วันนี้ ค่อยหมอเขายัก
เด้อพี่น้องมา ห่อข้าวต้มซอยกันค่ะ ห่อไงเสร็จแล้ว ห่อไงจะอิ่มค่ะ ห่อซอยกันเด้อพี่น้องหลายค่ะสองหม้อ
เทเทวาได้ออยเลย แดงมันเทออกไปทิ้ง
มันสิตกมันสิตก ออกใส่ให้มันอีกมันหน่อยมันนี่ค่ะเสียอ่อย
ระวังมันจะล่วงเด็กอ่ะหน่อยอ่ะ ถอยหลังก็ล่วง
นี่เฮ็ดอีหยังก็ว่าโอ้ยเอามาดีกันนะอ่อย
พี่น้องเด้อมาห่อข้าวต้มซอยกัน ห่อคือห่อไงเถอะ
เหยียบเหยียบลูกเหยียบตองเหยียบตอง
นกกระป๋องแซ่บวะ
มึงอย่าขึ้นไปมึงอย่าขึ้นไป มึงอย่าขึ้นไป
ว่าใส่เขาเนี่ยคือห่อไงถึง มาเด้อพี่น้องสุกแล้วค่ะข้าวต้มอันนี้ข้าวต้มผัดพี่น้อง สุกแล้วค่ะอันนี้ข้าวต้มผัดข้าวเหนียวขาว อันนี้ข้าวต้มมัด อันนี้เทิงห่อข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดพี่น้องเอ้ย ห่อหลายคักหลายแหน่มาไปกินสุกแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บหอมหอมมันมันซะแล้วค่ะ เผ็ดหลายคักพี่น้องเอ้ยพี่อันนี้ซึ่งก็มีอันนี้ข้าวเหนียวดำ ข้าวต้มผัดข้าวเหนียวดำพี่น้องก็สุกแล้วค่ะนี่ พี่น้องเอาไปกินค่ะวันที่นี่ หลายๆเราหอมค่ะหอมแน่ ห่อแต่ละเทือนี่ห่อหลายค่ะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ นั่งห่อข้าวต้มก็สิแล้วพี่น้องก็จะเมื่อยปวดหลัง แซ่บแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมาไปกินค่ะเทิงเขาเทิงข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัดข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวมีเบิดทุกแนวพี่น้องมาเด้อมาเด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอยายกินก่อนเนาะค่ะ